ครับคลิปนี้เรามาดู การปลูกกล้วยไข่ ที่จังหวัดลพบุรีนะครับ กล้วยไข่ก็เป็นกล้วยชนิดหนึ่ง ที่มีลำต้นสูงประมาณ สองจุดห้า เมตรนะครับ มีหวีมี ออกเครือเนี่ยให้หวีประมาณ ห้าถึงเจ็ด หวี หนึ่งหวีก็จะมีลูกประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ลูก ซึ่ง กล้วยไข่ตัวนี้ก็ซื้อมาจากกำแพงเพชรเป็น กล้วย ชำนะครับใน แยกหน่ออยู่ในแกลบดำนะครับ ก็จะ อายุประมาณหนึ่งเดือนนะครับก็มีการแตก ลำต้นใหม่ขึ้นมานะครับ ซึ่งกล้วยไข่นี้ก็คุณประโยชน์หลายอย่างนะครับโดยเฉพาะ ทำอาหารหวานได้ดีมากเช่นกินกับกระยาสารท ทำกล้วยบดชีก็อร่อยนะครับกล้วยทอดข้าวเม่าทอดก็อร่อย ตัวนี้ก็ซื้อมา ยี่สิบบาท ต่อต้นนะครับ ผมจะซื้อแบบชำมาอย่างนี้มันจะรากจะเดินแล้วก็จะปลูกง่าย โอกาสตาย น้อยนะครับ อุปกรณ์ก็มีแฉลงนะครับสำหรับขุดหลุม นะครับ จอบขนาดเล็กนะครับสำหรับฝังกลบ มีดสำหรับ ตัด ถุงดำนะครับ ที่ขาดไม่ได้ก็คือขี้ไก่ ชีสแกลบนะครับ เราขุดหลุมลึกประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ เซนรองก้นหลุมด้วย ขี้ไก่ผสมกับดินนะครับ แล้วก็มีดิน มีส่วนหนึ่งแล้วก็ขี้ไก่กลบอีกทีหนึ่งนะครับเรามาดูการปลูก ต่อไปครับ นี่ก็มาดูนะครับหลังจากเราเปิด ถุงดำออกมาก็จะมีแกลบดำ กับกับแกลบดิบผสมกันเป็นส่วนใหญ่ชำเพื่อรากมันงอกก็มีรากเริ่มงอกแล้วนะครับ ยังไม่มากนะครับขั้นตอนการ แกะถุงดำต้องทำด้วยความระมัดระวังนะครับ เดี๋ยว แกลบดำมันจะแตกพอแตกปุ๊บรากก็จะกระทบกระเทือน แต่ก็ไม่เป็นไรครับปลูกฤดูฝนมันก็ช่วยได้ ไม่มีปัญหา นะครับ การเตรียมหลุมนะครับก็มีขี้ไก่นะครับ จากนั้นเราก็ฝังกลบ นะครับแล้วก็ใช้เท้าเหยียบแน่นๆทำให้เป็นร่องนะครับ เพื่อรับน้ำฝนเวลาฝนตก น้ำจะไหลลงมาร่องที่เราเหยียบนะครับ ก็เตรียมขี้ไก่ไว้กลบนะครับ เสร็จแล้วเราก็ กลบดินเสร็จแล้วเราก็เอาขี้ไก่ โรยอีกรอบหนึ่งแล้วก็ดาหญ้ารอบๆนะครับ ซึ่งก็ลองมาปลูกที่ลพบุรีนะครับปกติ แหล่งปลูกกล้วยไข่ใหญ่ๆก็อยู่ที่กำแพงเพชร ริมแม่น้ำ ปิงนะครับ แล้วก็แถวอำเภอบ้านตากอำเภอเมืองนะครับ ริมแม่น้ำยมเพราะว่ากล้วยไข่ ชอบดินตะกอนนะครับ แล้วก็ชอบ ปุ๋ยนะครับ น้ำก็สำคัญ นะครับ นี่ก็เป็นการทดลองปลูกกล้วยไข่ของผมนะครับคิดว่าหน้าแล้งนี้ก็จะมีการให้น้ำ พอให้น้ำเสร็จปุ๊บ ก็จะมาดูผลนะครับว่าต้นปีหน้า ว่าผลเป็นยังไงเมื่อผ่านแล้งนะครับ สิ่งสำคัญในการปลูกกล้วยคือ น้ำและปุ๋ยนะครับย้ำอีกหลายรอบนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำและปุ๋ยเป็นสิ่งสำคัญในการปลูกกล้วย ใครที่จะทดลองปลูกใกล้บ้านนะครับโดยเฉพาะ แถวที่ราบลุ่มผมแนะนำให้ปลูกกล้วยไข่นะครับเพราะว่า กล้วยไข่เป็น กล้วยที่แพงแล้วนะครับตอนนี้ผมไปซื้อมา ขนาดกลางก็หวีละสามสิบบาทนะครับ ขนาดใหญ่จัมโบ้ก็หวีละ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทซึ่ง นิยมส่งออกไปประเทศ สิงคโปร์ฮ่องกงนะครับ ประเทศจีนนะครับ ฉะนั้นผมเอามาปลูกห้าต้นก็เพื่อเป็นการศึกษาที่อำเภอพัฒนานิคมนะครับ ก็ลองมาดูคลิปกันต่อไป จบคลิปสำหรับการปลูกกล้วยไข่ครับผม การเกษตรเป็นเรื่องง่ายนะครับ ลองมาทำนะครับตายไม่เป็นไรนะครับตายก็ซื้อใหม่ ลงทุนแค่ ห้าต้นก็ร้อยบาทนะครับ ซื้อกล้วยกินสองสามหวีก็หมดแล้วนะครับลองเอามาปลูกดูนะครับ ทำเกษตรที่มีความสุขนะครับแล้วก็อย่าไปกลัวนะครับ